ขนาดหันหลังเห็นปลายหูแค่เนี้ยก็คือ เทพเจ้า เทพเจ้าที่แท้ อย่าหาว่าฉันอวยเลยฉันขอร้องเธอ อย่ามาแบบว่ามาเบะปากใส่ฉันว่าอีนี่อวยอีกแล้ว ขอโทษ ขออนุญาตจริงๆ ขออนุญาตอวยจริงๆ กราบสวัสดีฮะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel RmonS จ้า กลับมาแล้วนะฮะกับการ recap ซีรีส์นางโจรนั่นเองนะ ใครที่ได้ดู reaction ผ่านทาง Facebook ไว้แล้วนะทุกคนก็กลับมาแบบ มานั่งคอมเมนต์มานั่งเมาท์มอยกันใน YouTube ได้นั่นเองนะฮะเพราะว่าเราก็ต้องลงคลิป recap ไว้ทาง YouTube ด้วยแล้วก็แปะลิงก์ reaction ไว้ให้นะเพราะว่าบางทีแบบถ้าไม่ได้อัพคนก็ไม่รู้ไงว่าแบบจะเข้าไปดูที่ไหนดีนะฮะก็เลยตัดคลิป recap มาลงทาง YouTube นั่นเองนะฮะทุกคนแล้วก็วันนี้นะจ๊ะนี่จ้าขอบคุณด้วยนะฮะเสื้อจากแฟนคลับของนางโจรนะฮะที่ส่งมาให้เนาะดูดิสกรีนมาชัดมากนะฮะทุกคนน่ารักมากด้วยหวังอี้ป๋อคือดีมากๆนะฮะ งานผ้างานละเอียดนะฮะแล้วก็เป็นเสื้อยืดแบบเสื้อยืดจริงๆอ่ะซักเราไม่น่าย้วยนะซักเราไม่น่าย้วยนะเพราะเราใส่พอดีเวอร์นะฮะทุกคนเราภาพที่สกรีนมาคือชัดสวยคมนะฮะนี่คือไม่ได้สปอนเซอร์นะฮะทุกคนไม่ได้สปอนเซอร์เป็นนี่แหละแฟนคลับของซีรีส์นางโจรนี่แหละส่งมาให้นั่นเองเนี่ยขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะฮะเอาเป็นว่าเรามาพูดเลยแล้วกันเราจะ recap กันแบบสั้นๆนะฮะพยายามที่จะไม่ให้เกิน10นาทีเพราะว่าคนไม่ทนดูนานขนาดนั้นนั่นเองนะฮะทุกคนหลังจากที่เราได้ดู EP ที่6นะฮะทุกคนขออนุญาตพูดถึงโมเมนต์ของพระเอกกับนางเอกนิดนึงนะฮะเราสังเกตมาหลายๆ EP แล้วตั้งแต่น่าจะประมาณ 4-5 เนี่ยแหละที่แบบว่าก็เห็นชัดขึ้นว่านางเอกเนี่ยเริ่มรู้สึกกับพระเอกแล้ว แก คนเดินอยู่100 กิโลเมตรคือมองเข้ามาคือยังรู้ เธอซึ่งเรามองว่าความรู้สึกของตัวละครตรงนี้เนี่ยเขาเริ่มแบบมีความรู้สึกดีๆต่อกันแล้วนะตอนนี้นะแล้วพระเอกอะจริงๆแล้วคำพูดแล้ว keyword ของพระเอกอะพระเอกจะหยอดอยู่ตลอดเวลาสังเกตไหมเธอมันจะมีบาง keyword แล้วมันแบบจะมีบางสิ่งบางคำบางตอนที่แบบว่าเฮ้ยฉันจีบนะอารมณ์นั้นนะเหมือนช็อตสุดท้ายเมื่อกี้เนี่ยเขาอาจจะกลัวฉันไปพากสิ่งที่ห่วงแหนมากที่สุดก็ได้ซึ่งแม่ก็ห่วงแหนนางเอกมากที่สุดเธอ get ปะ get feel ปะ <laughs> เพราะนางเอกบอกว่า ไปก็แบบไม่โดนแม่ว่าหรอกเพราะว่าฉันก็ไม่มีพ่ออีกคนนึงให้เธอลักพาตัวแล้วแล้วพระเอกก็พูดแบบประมาณว่าแบบไม่ได้จะลักพาตัวพ่อแต่จะรักสิ่งที่แบบห่วงแหน ของแม่ออกมาก็คือนางเอกยังไงล่ะนี่ขนาดตี 2นะคะยังคงจับใจความได้อยู่เลยนะฮะทุกคนพูดก็พูดถึงในเรื่องของความรู้สึกอันนี้สิ่งหนึ่งที่เรายังคงต้องชื่นชมทางซีรีส์อีกว่าเฮ้ยดีมากๆตรงที่นางเอกเขาคุยกับชูชูอยู่พอคุยเสร็จแล้วนางเอกก็เห็นกุญแจของชูชูถูกไหมพอเห็นกุญแจปุ๊บนางเอกก็เอาดาบไม้แกะสลักอะของพระเอกที่เคยให้ไว้มาแบบสวมใส่มัดใส่คอเข้าไปหนึ่งแมทแล้วจังหวะที่พระเอกอาเซียเดินเข้ามาพอดีแล้วคือเห็นพอดีจังหวะในการใส่จังหวะในการพูดคุยตรงนี้เราขอชื่นชมนิดนึงที่ว่าเขาไม่ดองความรู้สึกอะเธอเข้าใจปะถ้าสมมติว่าเป็นซีรีส์เรื่องอื่นหรือว่าเป็นแบบ ซีรีส์สมัยก่อนสมัยเก่าอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบว่าของสำคัญที่พระเอกให้มานางเอกอาจจะเก็บไว้ก่อนแล้วก็ไปแอบใส่แล้วพระเอกก็จะมาเจอตอนท้ายๆว่าโอ้ตายละคุณเก็บของที่ฉันให้ไว้ด้วยเหรออารมณ์นั้นนะเธอเก็ตมาแต่เรื่องนี้คือบอกเอาให้เห็นเลยให้เห็นเลยว่าเอ้ยนางเอกใส่ต่อหน้าแล้วพระเอกก็เห็นอันเนี้ยซึ่งเขาไม่ดอง moment อันนี้คือต้องให้ค่ะ เขาไม่ดอง moment แสดงว่าหลังจากเนี้ยน่าจะต้องมี moment ที่มันแบบจึ้งๆแล้วก็เยอะกว่านี้อย่างแน่นอนเพราะว่ามุมเล็กๆน้อยๆเขาไม่ดองเขาไม่เก็บเขาฟาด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 ออกมาเลยแล้วก็คำพูด keyword ของพระเอกอ่ะก็แบบฮึบฮึบฮึบตลอดมีหยอดตลอดมีแบบอวยกันตลอดอวยกันตั้งแต่ไปที่โรงเตี๊ยมละ ที่ว่าคนสวยคนสวยเลยนะเออนั่นแหละโอ้ มีความอวยกันไง อวยกันเก่งนะฮะก็โอเคนะโดยรวมแล้วโอเคดีชอบนะฮะพอกลับมาพูดถึงในเนื้อเรื่องบ้างข้างในเนื้อเรื่องนะฮะเราเห็นหนึ่งอย่างละที่เรามีความรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเมนสำคัญแล้วมันน่าจะเป็นจุดเชื่อมต่อไปยังตราลายน้ำที่ฝั่งคนร้ายเนี่ยต้องการอยากจะได้ก็คือกุญแจของชูชู ฉันว่ากุญแจเนี่ยน่าจะมีความสำคัญและเป็นที่เปิดที่ซ่อนของตราลายคลื่นน้ำอย่างแน่นอนฉันเชื่อแบบนั้นเพราะว่าอะไรเธอตามหลักความเป็นจริงอ่ะใครจะเอากุญแจมาแบบมาห้อยคอเธอต่อให้จะให้เหตุผลว่ากดดวงไว้เพราะดวงซวยถ้าพ้นดวงเราก็ค่อยปลดล็อกออก เชื่อฉันเนี่ย กุญแจนี่แหละคือสิ่งสำคัญที่จะไปสู่ตราลายคลื่นน้ำนะฮะทุกคนพอพูดถึงตราลายคลื่นน้ำปุ๊บเราก็ไปเอะใจตรง keyword คำพูดของ ประมุข3ใช่ไหมฝั่งคนร้ายที่ถักเปีย <laughs> อยากตัดเปียนางมากที่ถักเปียตรงหนวดที่นางบอกว่ากำไล อะไรนะกำไลขึ้นฟ้าอะไรสักอย่างอ่ะฉันว่ากำไลนั้นอ่ะก็คือกำไลนางเอกตอนเด็ก get มาอันนี้คือ1อันละที่เหมือนว่านางต้องการแล้วอีก1อันก็คือตราคลื่นน้ำฉันว่าแสดงว่า2สิ่งเนี้ยน่าจะมีความสำคัญ เกี่ยวโยงกัน นะฮะแล้วก็ความเป็นพี่น้องของคนร้ายทั้งสองฝั่งเนี่ยฉันว่าท้ายที่สุดเดี๋ยวนางตีกันเธอเชื่อฉันเถอะด้วยแบบความอยากเป็นใหญ่ฉันอยากเป็นใหญ่แห่งยุทธจักรใต้หล้านี้อะไรเงี้ยคิดว่ายังไงก็คือจะต้องตีกันอย่างแน่นอนแต่ก็มีแอบคิดอีกมุมหนึ่งว่าเฮ้ยอาจจะมีหนึ่งตัวละครที่เขามีความรู้สึกที่แบบไม่ได้ร้ายมากอะไรขนาดนั้นคือร้ายแหละแต่คือร้ายแบบมีเหตุผลคือท่านประมุขที่เป็นมือเหล็กที่ผมงอกตรงเนี้ยแล้วก็คิ้วกระดกอ่ะฉันว่านางอาจจะมีมุมเล็กๆเพราะตั้งแต่ใน EP 5 ที่นางหยิบขนมของนางเอกขึ้นมาแล้วก็บอกว่าไว้ชีวิตผู้หญิงคนนั้นด้วยอะไรแบบเนี้ยคือตรงเนี้ยตัวละครยังคงมีความเป็นคนที่เขาแบบไม่ได้เหี้ยมถึงขนาดว่าฆ่าให้หมดเจอใครฆ่าให้หมดฆ่าให้หมดเขายังคงมีแบบจิตใต้สำนึกบางสิ่งบางอย่างอยู่อันเนี้ยฉันว่านางอาจจะแบบไม่ได้ร้ายแบบสุดโต่งอะแต่นางแบบร้ายมีเหตุผลหรือเปล่าอันนี้คือเดานี่คือการคาดเดาเฉยๆนะฮะทุกคนโอเคไหมจ๊ะ โอเคไหมนะฮะอันนี้คือจากที่เราดูนะฮะดูตอนตี 2ด้วยแล้วก็ดูจากทรงของซีรีส์ละฉันว่าซีรีส์น่าจะมีความแกงเราอยู่ในบางครั้งบางตอนเพราะว่าใน EP นี้โดนแกงอยู่นิดนึงนิดนึงตรงที่ ศิษย์พี่ของนางเอกก่อนที่จะเข้าโรงเตี๊ยมมีแบบ มีส่งสายตาซิกนิดนึงอะ เข้าใจปะเก็ตปะอารมณ์นั้นนะเขาหลอกเราตอนแรกอะฉันคิดว่าที่โรงเตี๊ยมเนี้ยอาจจะต้องมีคนร้ายอย่างแน่นอนเพราะนางส่งซิกประมาณนั้นเราก็คิดไปแบบมุมลบเลยว่าเฮ้ยอ้าวยายศิษย์พี่นี่นางเป็นตัวโกงเหรออารมณ์นั้นเธอเข้าใจปะเหมือนว่านางต้อนให้แบบทุกคนจาก48ค่ายมายังโรงเตี๊ยมนี้อะไรเงี้ยแต่ผลสุดท้ายปุ๊บอ่ะโอเคนางก็เฉลยให้หน่อยว่าอ๋อโรงเตี๊ยมแห่งนี้เป็นสายสืบของ48ค่ายเอาว่าไปว่าไป ฉันว่าลึกๆนะอาจจะมีโดนแกงอีก อาจจะมีโดนแกงซีรีส์จีนชอบแกงแล้วชอบเก็บมาแกงแบบไม่ให้เรารู้ตัวอะไรเงี้ยแล้วก็พอมาเฉลยอีกทีก็คือเหวอไงแบบ อย่างเงี้ยซีรีส์จีนชอบเป็นแบบนี้นะฮะไม่รู้ว่าทุกคนจะคิดเหมือนเราหรือเปล่าหรือใครที่ดูมาแล้วก็ห้าม spoil เด็ดขาดห้าม spoil เด็ดขาดถ้าเขาแกงปล่อยให้เขาแกงแล้วรอดูตอนที่ฉันหน้าเหวอเหวอ เธอเชื่อฉันทุกคนจะสะใจเธอเข้าใจปะดังนั้นคืออย่า spoil กันนะฮะทุกคนนะจ๊ะก็จะเป็นประมาณนี้ recap แบบสั้นๆเล็กๆน้อยๆละกันนะเพราะว่าใน EP นี้ก็ยังคงเป็น EP แบบเรื่อยๆมาเรียงๆยังคงไม่ได้มีอะไรให้มันแบบว่าหวือหวามากมายเท่าไหร่นักนะครับเพราะเหมือนว่าตัวละครก็ยังออกมาไม่ได้ทั้งหมดอะไรเงี้ยเราว่ายังคงมีตัวละครอีกเธอเข้าใจปะตัวละครเรื่องนี้คือเยอะมากแล้วคือตัวร้ายคือเยอะมากนะฮะทุกคนก็รอดูใน EP ถัดไปละกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนั่นเองนะฮะก็พูดไว้เท่านี้โดยรวมใน EP 6 นะฮะก็ถือว่าโอเคแล้วก็หวังอี้ป๋อก็ยังคงทำให้เราประทับใจ ในทุกครั้งที่ออกมาไม่รู้สิด้วยเสน่ห์ของเขาที่แบบว่าเวลาเขาเล่นเวลาเขาพูดเล่นหน้าเล่นตาแบบ ยักคิ้วหยิบตาวันนี้ก็มีหยิบตาใส่ด้วยไงเห็นไหมล่ะเธอเห็นปะล่ะฉันเห็นชัดเลยหยิบตาใส่นางเอกเนี่ย ก็นั่นแหละคือเสน่ห์ของเขาออกมาค่อนข้างเยอะ มากๆเพราะว่าไม่รู้นะคือสำหรับเราเวลาแบบเขามีมุมขี้เล่นอย่างเงี้ยเหมือนว่าเขาได้เป็นตัวเอง เข้าใจปะคือด้วย character ตรงเนี้ยเราว่าค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับหวังอี้ป๋อตัวจริงอะไรเงี้ยก็เลยทำให้เราสัมผัสได้ถึงเสน่ห์ของเขาที่แบบมันออกมาค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยเวลาเราดูเราก็จะยิ้มตลอดอะไรเงี้ยคนบ้าอะไรคือหล่อทุกมุมเธอเอาจริง ซ้ายขวาเงยหน้าก้มขนาดหันหลังเห็นปลายหูแค่เนี้ยก็คือ เทพเจ้า เทพเจ้าที่แท้อย่าหาว่าฉันอวยเลยฉันขอร้องเธออย่ามาแบบว่ามาเบะปากใส่ฉันว่าอีนี่อวยอีกแล้วขอโทษขออนุญาตจริงๆขออนุญาตอวยจริงๆ <laughs> ก็คนมันรักอ่ะก็คนมันชอบอ่ะ ก็ต้องพูดปะ นะคะไม่พูดเยอะ ไม่พูดเยอะค่ะเจ็บคอ <laughs> เธอเบะปากใส่ฉันทำไม เธอเบะปากใส่ฉันทำไมอยากได้เสื้อนี้คือไปถามกันเองว่าทำที่ไหนนะฮะฉันไม่รู้น้องเขาเป็น FC ซีรีส์แล้วก็ส่งมาให้นะฮะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองฮะ โอเคสำหรับวันนี้พูดไว้เท่านี้ละกันนะฮะทุกคนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ส่วนใครที่เข้ามาใหม่ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะวันนี้ถ้าเป็นคนพูดจาไม่ดีหรือว่า Reaction ไม่ถูกจริตใครต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะทุกคนไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าจ้ะบ๊ายบาย ไอ้นี่ให้ดูเสื้อ อุ้ย สีเสื้อคือชัดมากเลยเธอดู ชัดมากเลย